คุยเกี่ยวกับนักแสดงละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยา
ครับ
ตอนนี้น่าจะพร้อมเพรียงแล้วนะฮะ
อ่า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงเรื่องเลือดขัตติยาละครเวทีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
ตายแล้วไป
แกงส้ม
แสดงว่าไปมากันหลายที่ใช่ไหม
นะฮะ กับ คุณอาร์ต
คุณอาร์มครับ
อาร์มครับผม
อาร์ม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 
คุณอาร์ม ทำไมไม่ปรึกษาก่อนจะเรียกน้องอะแตงโมถามมุกโกะก่อนไหม
เป็นหวัดไงเสียงเลยอาร์ตกับอาร์มคล้ายๆกัน
เออ
เป็นข้ออ้างเป็นข้ออ้าง
แถไปแถไป
อาร์มอาร์มอาร์ม
เป็นยังไงบ้างคะวันแถลงข่าวไปแล้วทั้งสองท่าน
ตื่นเต้นมากนะ
อืม
คือเมื่อวานน่ะเป็นวันแถลงข่าวแล้วก็คือเป็นวันแรกที่เรา ใส่ชุดแบบเต็มเต็มแหละ
ชุด
โอ้พี่เห็นชุดสวยมากเลยนะ
ใช่ฮะแบบว่าคือเป็นวันที่ใส่ชุดเต็มแล้วก็ขึ้นไปเล่น
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ไป on stage
สวัสดีครับ
คุณหน้าคุณตาครับวันนี้
คุณอาร์เดอะสตาร์
คุณอา
อ๋อพี่อาร์สวัสดีครับพี่อาร์
เชิญค่ะ คุณอาเชิญค่ะ
พี่อา
สวัสดีฮะ
เปิดตัวแล้วเหรอพี่
ครับผม
<laughs> ข่าวแรก
เมื่อกี้เพิ่งเปิดข่าวอัปเดตข่าว
เพิ่งเปิดข่าวพี่เองอะเมื่อกี้
คุณไปเลยเมื่อกี้นี้
เอาละ
เออ
คุณมาพอดี
<laughs>
ลุงงี้ให้มาพูดเองดีกว่าไม่ต้องเปิดเสียงนะ
เออใช่
แพ้
เลิกกว่าอีกนะอ่ะ
ให้เขาตั้งตัวก่อนให้เขาตั้งตัวก่อน
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องแค่เรื่องละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยาอย่างเดียว
มาทำไมมาทำไมกันมาทำไม
เอานี่ทยอยเข้ามากันทุกคน
มาทำไมออกไป
เข้า
เขาก็ต้องมา
มาสายนิด
ไป
อัปเดต
เดียวเองแม่
ไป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 ประตู
ใคร
วันนี้ได้ข่าวไปกินกิมจงกิมจินะฮะ
นี่ไง เฮ้ยวันนี้พี่อ่านนิ่งเลย
เกลียดมากกินกันเองอย่างเงี้ยเหรอปุ๊บปั๊บรับโชคอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยให้เวลาตั้งตัวนิดนึง
ไม่ ปุ๊บปั๊บรับโชคกินกันเองเหรอ
มานี่ยังไม่ตื่นเลยนะ
มันฟังไม่ตื่นเลยสวัสดีครับ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
พี่มดดำครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวนี้หากินที่อื่นไม่ได้ต้องกินกันเองอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ไปเอาขนมไหว้พระจันทร์ไปหน่อยเผื่อจะได้ไปกินกับกิมจิไปหยิบมาหน่อยฉันขโมยมาจากหน้าห้องพี่ชอตน่ะ
ใช่ว่าไปขอมันมารับประทานดีกว่า
ไม่ของนางเยอะฉันไม่ช่วยของนางเน่า
ตอน ตั้งลักษณะว่าตั้งตัวไม่ทันนะพี่อา
ตั้งตัวไม่ทันยังไม่ตื่นนะฮะ
ไม่ตื่นด้วยฮะ
เช้านะเช้านะ
เข้ามาก็
ยัง
โดนยิงพรุนแล้วเนี่ย
เออ
ไม่ทันตั้งตัวเลย
เลือดขัตติยาเหรอ
ใช่ค่ะละครเวที
ใช่ใช่เลือด
อ๋
ฟอร์มยักษ์ลงปีนี้นะ
ขัตติยา
ครับผม
อ
ใช่แล้ว
การเตรียมตัวแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะ Kangsom
ก็ถ้าสำหรับของผมเนี่ยถือว่าเป็นนักแสดงแบบใหม่สุดๆเลย
นี่ครั้งแรกเลยป่ะที่
ค่ะ
ครั้งแรกครับครั้งแรกที่เล่นละครเวทีค้รับก็คือมีการเตรียมตัวเยอะมากเพราะว่าก่อนนี้ก็มีการแบบเขาก็ให้ไป
โอ
cast ว่าจะได้เล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเตรียมตัวเยอะ
ค่ะ
ระดับแกงส้มมันต้องไปแคสเหรอ
โอ้ยอย่าใช้ระดับผมสิครับ ผมไม่เคยเล่นละครเวทีเลยคือมันใหม่มากเขาก็เลยแบบอยากให้เราไป cast ต้อง
คุณอาไปใช้เส้นอะไรถึงได้มาเล่นเนี่ย
ครับ
ไปใช้เส้นอะไรมาเล่นเนี่ย
ก็เอาหนังเนี่ยมาฝากพี่บอยบ่อยๆบ้าเหรอ
จะบ้าเหรอ
คนฟังก็จะเชื่อนะเนี่ย
ไปอ้อนอะไรเขาก็ถึงให้แกเล่นเนี่ย
ไม่รู้ครับจู่ๆเขาก็เดินมาบอกว่า
แก้ผ้าไหม
อุ๊ย
มีแก้ผ้าแก้ผ่อนไหม
ไม่มีเลยครับ มิดชิดมากเรื่องนี้มิดชิดมาก
ไม่ไปดูแล้ว
โอ
อุ๊ย
เอา
้ย
ไปดูฝีมือการแสดงดิแม่ถ้ายังดูซิกแพคอย่างเดียวเลยเหรอ
เพลงเพราะครับพี่เพลงเพราะ
อยากจะดูแต่ซิกแพคเขาอะคุณแม่น่ะ
ชอบเห็นมากเห็นแล้วฟิลฟินฟิน ฟินฟิน กิมจิเหรอ
อะไรละครเวทีดิ
กิมจิ
ละครเวที
กิมจิเหรอ กิมจิเหรอี
ละครเวท
ละครเวที
แม่
ละครเวทีเบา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 
ฮะ แล้วกินกันเองเหรอ
อ้าว กิมจิว่ากันเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวว่า
กินกันเองบอกว่า
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อุบาทรู้ไหม
ไม่มี
มันหากินที่อื่นมันหาคนอื่นไม่ได้แล้วหรือไงวะไปฟิตมาซะหน้าตาดีไม่เหมือนลิงแล้วก็ไม่มีปัญญาไปหาที่อื่นต้องหากินกันเองอุบาท
ต้องใจเย็นๆนะครับคุณแม่
เฮ้ยอะไรวะ
เดี๋ยวพี่มดไม่ได้โกรธกันใช่ไหม
ขา เดี๋
ไม่ได้มีเรื่องอะไรมาก่อนใช่ไหมฮะ
ยวสายสี่โทรมานะครับคุณแม่ขาใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆ
เดี๋ยวเคลียร์ผมเนี่ยเคลียร์ผมเนี่ย
อ๋อไม่มีคำหยาบให้แค่ด่าเบาๆ
นะคะ สายสี่โทรมานะ
อ้าวต่อ เขาบอกว่าเลือดขัตติยางเนี่ยคุณจะต้องไปอยู่ในค่ายทหารเลย
เอาไม่ถูกเลย ใช่ครับก็คือไปฝึกมา
อีนี่ก็อีกชวนไปก็แทนที่จะชวนฉันเข้าค่ายทหารมันก็ไม่ชวน
โอ้ยก็ถ้าบอกได้ก็บอกแล้วแหม ก็ไปฝึกมาให้ไปดูว่าทหารเขาคิดอะไรเขาทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างนี้ครับผมใช่ครับ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะได้ผลดีไหมคะตอนที่เข้าไปอยู่ ในที่เขาฝึกเนี่ย
คือตอนฝึกเนี่ยเราก็ไม่รู้ตัวว่าเราจะได้อะไรบ้างแต่ว่าพอฝึกเสร็จปุ๊บแล้วเรามาอ่านบทแล้วมาทำความเข้าใจตัวละครเนี่ยคือมันมาเองฮะสิ่งที่เราได้ประสบการณ์อะไรมาเนี่ยครับมันช่วยไปได้เยอะมากๆจริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณอามนะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับก็เตรียมตัวมาสักระยะหนึ่ง
อ่า
<laughs> จริงๆแล้วคืออยากส่วนตัวอยากมาร่วมงานกับทางซีนาริโอมากครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ผ่านละครเวทีมาหลายเรื่องแต่ว่าที่สุดของละครเวทีมันก็ต้องที่นี่เนาะ
จริง
ครับ
คุณเล่นละครเวทีมาเยอะเนาะ
ก็ครับผมสอง
กี่เรื่องแล้วประมาณ
โอ้จริงๆถ้าเกิดละครถ้าละครฟอร์มใหญ่ๆก็ไม่กี่เรื่องนะครับอย่างล่าสุดก็คือเรยาแต่ก่อนหน้านี้คือส่วนใหญ่เป็นละครระดับมหาวิทยาลัยมากกว่า
เออใช่
อ๋อ
แล้วอยู่ดีคุณมาได้ไงมา cast เหรอ
คือผมจริงๆผมมา cast ตั้งแต่โอ้ทวิภพ
แล้วไม่เคยได้
พี่โดม ยังไม่ได้ครับแล้วก็มา cast มิสไซง่อน
ก็ไม่ได้
เออ
ก็ยังไม่ได้
แล้วมาเรื่องนี้เขามา
แล้วก็มา
cast เหมือนกันหรือเปล่าคะ
ก็ใช่ครับก็มา cast เหมือนกันครับ
อ๋อ
แล้วพอได้แล้วเป็นไงคะรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็วิ่งวิ่งแก้บนรอบบ้านอะไรเงี้ย
คิด
ไปวนไว้เนี่ยเหรอ
แล้วเพราะอะไร
อย่างนี้ไม่ขนาดนั้นพี่
อ๋อ
ถึงมาแบบคิดว่าเอ้ยเราตกลงล็อกได้เรื่องนี้พอดีเลย
คือ คิดยังไงล่ะอันนี้อาจจะต้องถามพี่บอยเนาะพี่บอยก็ดูบอกว่าอาจจะเป็นเพราะ character ด้วยแหละอำเชื่อว่า character มันคงจะตรงกัน
เออ เออ
นะครับหลายๆอย่างที่เพราะว่า มันบทแต่ละบทมันต้องดูความเหมาะสมเนาะว่าเฮ้ยอย่างอโนไทยเนี่ยแกงส้มก็เหมาะแล้ว
เออ
โอ้โห
เออ
เพราะว่ามันจะมีความเป็น มีความ
ชมกันเองนะดู
หน
อวยกันเอง
ท่าชม้กันเองนะ
า
โปรดสังเกตหน้าพี่มด
ทำไมไม่เอาไออาร์เล่นไออาร์น่าจะเล่นเป็นทหารถึกๆหมดเหมาะนะ
ผมถึกกว่าอนุไทยอีกเรื่องนี้ผม
เขาทึกกว่านะครับ
อ๋อ
คนนี้นี่โหด
ถึกมาก
ไม่มีแก้ผ้านี่โกรธมาก
สุดของเรื่อง
ไอ้ยา
เดี๋ยวผมขอนายให้ซีนหนึ่งไง
เฮ้
เดี๋ยวผมขอนายให้
เดี๋ยวฉันไปดูหลังเวทีฉันขอพี่บอยไปดูได้
เออ
ให้ว่าแก่ๆฉันดูเนี่ยแหละ
ไอ้ยา
ขอดูพิเศษหลังเวที
อย่างคุณอานี่เล่นเป็น
ครับ
เจ้าชายเสือ
เจ้าชายเจ้าฟ้าชายชัยยัน
อะไรนะ
เจ้าฟ้าชายชัยยัน
แกเล่นเป็นเจ้าชายได้ยังไงอ่ะ
เห็นหน้าผมนี้ผมก็มีความเป็นเจ้าชายนิดนึงนะครับผม
เฮ้ยอ่ะสัมภาษณ์ฉันเดินออกแล้ว
ใจเย็นๆ
เจ้าชายยังไง
เฮ้ยฟังผมกันดิ
ใจเย็น character เขาได้คุณแม่นั่งๆก่อน
ไม่
รอ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เชิญ
มันจะเป็นเจ้าชายอีกแคว้นหนึ่ง
เออ
ครับผมซึ่งเป็นแคว้น ตรงข้ามกับอนุไทย
อ่
ค่ะ
แล้ว
า
จะขับเคี่ยวมาตลอด
เออเออ
จะมายึดเขาเรียกอะไรจะมาตีจะมีการสร้างสงครามตลอดเพื่อเราอยากได้พื้นที่ตรงนี้
คือหน้าแกโหดโหด
ครับ
เออ
เหมาะกับบทเถื่อนๆดิบดิบ
ครับผม
เออ
ก็จะเป็นเจ้าชายฝั่งที่แบบจะต้องมีการสู้รบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โหดๆหน่อย
ใช่ใช่อันนี้เน้นสู้รบมากกว่าอันนี้เขาจะอยู่แบบว่า
เออ
คุณหนู
สงบสุข อะไรเงี้ย
ลมเย็น
ก็คือบทเถื่อนๆบอกแกแล้วเนาะ เถื่อนๆดิบๆโอ้มันมากแล้วเดี๋ยวก่อนแล้วก็ฉันไม่ได้เจอแกนานฉันเดี๋ยวก่อนฉันกล่าวอยู่ฉันไม่ได้เจอแกเลย
นี่วันนี้เป็นอะไรมากวะเนี่ย ครับ โอเคโอเค พูดหมดแล้วเนี่ย
เข้ามาพรุนเลยนะคะอ่ะแล้วเรื่องนี้อย่างที่บอกว่าแต่ละคนเนี่ยพอได้รับเลือกเล่นแล้วเนี้ยเราเตรียมตัวกันยังไงบ้างเพราะว่ามันเป็นฟอร์มใหญ่ยักษ์แห่งปีด้วยนะคะที่คุณ
ครับ
เออใช่
บอยบอกว่าวางเอาไว้อะเนาะ
ประหม่านะ
คือพอที่รู้ว่าได้เล่นเนี่ยสำหรับผมผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เพราะว่าพอเรารู้ว่าใครแสดงบ้างเนี่ยคือทุกคนแบบ
ครับ เออ
ค่ะ
เป็นนักแสดงที่เรียกได้ว่าผ่านทุกแบบละครมาเยอะมากแล้วเก่งๆนะงั้นเราควรจะไปถ่วงเขามากเลยตอนแรกแต่ว่าพอมาเข้าเริ่มซ้อมกันจริงๆเนี่ยคือพี่ๆเพื่อนๆนักแสดงทุกคนแบบคือเราอยู่เป็นครอบครัวมากมากแล้วแบบคือเฮฮาแล้วผมก็แบบจากกลัวมาเลยกลายแบบว่าเฮ้ยมีความสุขแล้วสนุกกับทุกคนมากกว่ามันเลยไม่ได้รู้สึกเครียดหรืออะไรครับ
อ่าฮะ
ครับ
ทุกคนช่วยกันเต็มที่
เป็นไงมาร่วมงานคุณอาร์มมาร่วมงานกับ ของ Exact รู้สึกว่าโหดรู้สึกว่าหินไหม
ก็หนักเหมือนกันครับหนักกว่าเรื่องอื่นที่เคยเล่นมานะฮะแต่ในขณะเดียวกันมันเป็นมืออาชีพมากเลยอะ
ครับ ครับ
คือทุกอย่างที่เราทำงานมันมีตารางเวลามีอะไรล็อกแบบว่าแล้วได้งานมากๆรู้สึกว่าเออเว้ยนี่แหละ
ครับ คือ มันได้เนื้อเนื้อเลยถูกไหม
ใช่มันโดนเนื้อฮะแล้วก็
เออ
สนุกอย่างที่แกงบอกว่า happy happy มาก
อย่าง แต่ อย่างคุณเนี่ยก็เล่นมาหลายที่คุณก็เล่นละครเวทีมาความแตกต่างของสิ่งที่คุณเคยเล่นมากับเลือดขัตติยาเนี่ยแตกต่างกันยังไงครับ
อย่างแรกเลยครับคือเลือดขัตติยาที่อาประทับใจมากคือ musical ของเรา
อืม
คือเพลงเราอันนี้แบบขาย hard sell มาก
อลังการมากครับ
เหรอ
<laughs> เพราะมาก
เออ
แล้วก็เป็นละครที่ใช้เพลงในการเล่าเรื่องจริงๆ
อืม
เออ
หลายๆครั้งเราอาจจะเจอเพลงเนาะ
จริงๆเรื่องนี้ ใช้เพลงเยอะสุดครับ
จริงเหรอเยอะกว่าแม่นาคเยอะกว่าอะไรที่แกเล่นเลย
ใช่ เยอะกว่าครับ dialogue นี่แทบจะพูดน้อยมาก
อย่างนี้ก็ต้องซ้อมร้องกันหนักมากเลยสิคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่
โหดครับ
เวลาเคยคุยกับพวกนักแสดงละครเวทีเขาบอกว่าถ้าสมมติจะเล่นละครเวทีนี้แกต้องทิ้งเลยใช่ไหมทิ้งงานอื่นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ก็ใช่ครับ
ต้องทุ่มให้กับละครเวที
ใช่ครับ
ใช่เลย
เขาถึงบอกว่าคนรวยเล่นกันนะ
โอ้โห
โอ้โห
สาธุ
อย่าเลยครับ
สาธุสาธุสาธุครับผม
คนจนเล่นไม่ได้
รีบรับพร
รับก่อนครับรับก่อน
นะแกคนจนจะเอาอะไรกินล่ะคงแบบว่าคนที่แบบว่ารวยๆแล้วถึงเล่นพวกแกรวย
ใช่
ทุกวันนี้ถึงตอนนี้มันยังไม่มีกินแล้วตอนนี้
กันเหรอ
ซ้อมเวลาซ้อมเนี่ย
พวกเรากินข้าวกองอย่างเดียวนี่แหละ
จริงๆเขาบอกว่าต้องเป็นแบบว่านักแสดงพี่มอสนักมีเรีย
เพราะว่าต้องให้เวลาเยอะเนาะ
อย่างนั้นเลยฮะ
อะไรที่แบบว่ามันมีเงินเหลือแล้วอ่ะ
ไม่จริงครับ
ไปจะ
ค่อยไปเล่นละครเวที
ไม่จริง อันนี้เราไม่จริงอันนี้เราไม่จริงเลย
ไม่
ฮะเพราะอะไรรู้ป่ะคิวซ้อมอย่างเดียวครึ่งปีอย่างไอ้บ้าไม่ต้องทำ
เออ
ใช่ใช่
มาหากินอย่างอื่นแล้ว
ใช่ครับ
ก็
ใช่ครับ
นี่แกซ้อมมากี่เดือนแล้วล่ะ
ต้อง แบ่งเลย
ดูนี่สาม
นี่
2-3 เดือนละ
2-3 เดือนแล้วครับ
สมมติมีงานอีเวนต์บอกว่า200,000 บาท
ไม่ได้เลย
ตรงกับคิวซ้อมต้องเลือกอะไร
ไม่ได้เลยต้องซ้อมครับ
ไม่ได้
ต้องซ้อมโอ้
ต้องซ้อมครับต้องซ้อมครับ
ต้องซ้อม
ก็ได้
อ๋อ
ต้องเป็นเศรษฐีไหมล่ะถึงจะเล่นได้อ่ะ
พี่มด คืออย่างนี้คือแบบถ้าคิวซ้อมเขาล็อกไว้แล้วเราห้าม ห้ามขอไม่ได้เลยใช่ไหม
ห้ามแตะเขาเลยครับ ใช่ใช่ครับเพราะว่า
ตัดข่าวแล้วนะฮะเดี๋ยวคุยต่อนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยว
ต้องตัดข่าวนะฮะ
ครับ โอเคครับ
ได้ครับผม
เดี๋ยวกลับมากับแฉแต่เช้านะครับ
94 EFM.
สนับส